จัดตามคำเรียกร้องดูเอาพี่น้องครับ หลายคนถามหากินฮอดคำข้าวใหญ่แท้เนาะเจ้าของตำนานคำข้าวใหญ่ครับนี่
อืม เจ้า
โอ้มันจำแจ่วระบาดนี่คน เอา หายไปในพริบตา สวัสดีตอนเช้าครับพี่น้อง บรรยากาศอยู่ บ้านหนุ่มโคราชครับ เมื่อคืนหนักไปนิดนึง <laughs> เพิ่งตื่นพี่น้อง
ข่อยบ่ได้ล้วนเด้อ
เรื่องไหนบ่ได้ยินเสียงกวนโดน
โอ้ยลงสีทำงาน
มีแห้งหูวะ
อืม ลงสีทำงานขนาดนัก
<laughs> เดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
อะไร
จับอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเปาะให้เบิ่งก่อนตัวนี้ หุ่นพี่น้องเบิ่งประคองยังจับขึ้นเด้อจานโชว์เด้อจับโชว์เด้อ โอ้จับปลามือเดียวเลยนะ แค่นี้ยินแต่จับปลาสองมือนี่จับปลามือเดียวเลยตัวนี้
จับอยู่จับอยู่เลย
เมื่อวานผมมาบ่ทันครับพี่สันเพิ่นวิทย์วิทย์สะ จับปลา พูดน่ะ โธ่ฝีมือบ่นี่ฝีมือเจ้าของบ่นี่
ฝีมือ ปานปานในปานปานในห้วยปานในหนองมันสิไปไส
<laughs> ซ้ำขังโอ่งไว้ล่ะเตี้ย
ต้องขังองไว้
ปลาหลายเนาะบ้านนี้บ้านบ้านข้อยได้กินแต่ปลาปลากระดี <laughs> กับปลาขาวน้อย
โน่นจะยังต้มยำ ต้มเผ็ดต้มแกงปลาบ้านเรานี่แหละ
โชว์ฝีมือเองเลยมื้อนี้ เมื่อคืนซื้อกุ้งมาว่าสิได้คลิปฉลองสองแสนซับบ่ได้พี่น้อง ข้าเมาก่อน
เจ้าบ่ตายเนาะ โอ้ย
จักโลนี่จานประมาณ
ปลาช่อนหัวแตกโล
โล โลบ่
โลนึง โลหนึ่งขีด โอ้ยปลาช่อนหัวแตกก็ไปหาหม
ขมักเขม้น ครอบครัวหัวปลา
อย่างปลาไปตำผง
พี่น้องคอใหญ่ แปะสะไปซ่อนมาซ่อนพี่น้อง หาง่ายเนาะปลาบ้านนี้บ้านข้อยกินแต่ปลาตัวปลาน้อยเนาะปลาขี้ดีปลากระดีปลาขาวเนาะ
โอ้ย ช่วงนี้มันก็ง่ายแล้วเจ้าลงมา
อันนี้กินแต่ปลาคอ
มีเมษาพฤษภาตัว
เป็นหยังแห้งหลายบ่
บ่มีแล้ว <laughs> บ่หลายแล้ว
เอามันเบิดบ่
หมดแล้วน้ำมันแห้ง
น้ำมาก น้ำมากคือน้ำแห้ง
ลงมูลอย่างเดียว
อืม
พวกล็อกพวกเจ้าเห็นเขาเจ้าก็ เขาเจ้าก็ น้ำปลาเอาหมดแล้วเลย นู่นแหละไปหาปลาขาวน้อยอยู่มูลพู้นแหล้วบัดนี้ เอาก่อน ก็สิได้กินรุ่นนี้คือกันนั่นแหละ
รุ่นนี้แล้วยังแซ่บ
อืม
ก้างมันยังบ่ใหญ่
อืม
เอา ปาดจั่งซี้หมักดีๆ ทอดกับตำบักหุ่งก็คักอยู่เดะนี่
อ่า เขาไปใส่เบ็ดมากรุ่นนี้ละลาย ตอนช่วง มาใหม่ๆ
อืม รอติดตามเมนูครับ พ่อครัวใหญ่ลงมือครับมื้อนี้ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องเมนูตอนเช้าครับ จานเปิดพบพบนางโมลาเด้อ
รายการ
นี่พ่อครัวใหญ่ครับ ลงมือ โชว์ฝีมือให้ชิมเอง วาสนาดีได้บ่าวหนองบัวจะได้ชิมฝีมือ เบ้า
อืม
ยอาจารย์ ขึ้นร้านอาหารนี่ หลายร้อยเลยนี่ตัวนี้ ใส่โลกว่านี่
ได้
เนาะ
หลายร้อยอยู่
น้ำบ้านขายโลเท่าไหร่นี่
ร้อยยี่สิบ
อ๋อ อ่อนเด้อ เอาทวนๆอยู่ อ่าเดี๋ยวพี่น้องมากินปลาคอใหญ่เหมือนกันนะครับ
ข้อยสิยกจั่งใดบ่ให้มันแตก
ถ้าพี่ตัก พี่น้องเรียกร้องกันมาหลาย <laughs> คำเขาใหญ่เด้อเด้อคำเขาใหญ่เด้อเด้อว่าซั่นว่า
อุ้ย
อยากเห็นอยากเห็นว่าซั่นว่า มื้อนี้สิได้เห็นคำเขาใหญ่บ่น้อ น้อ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 
แตกอีหลีออกหักปุ๊ มันจะบ่เป็นทรงเด้อ
เนี่ย
อืม
ได้บ่
แม่ นั่นดี
<laughs>
ประกอบเอา
เอาบ่
เกินถาดนี่คือก่อนนะวะ อืมเอา ไปมันก็หักแล้วแหละ
อุตส่าห์บ่อยากให้หักเด้อ
อืม
นั่นแหละ ปลาหน้าอย่างดีพี่น้องเอ้ย ปลาธรรมชาติปลาหน้าเพิ่นจับเมื่อวานนี่ผมมาบ่ทันครับดึงรถมาบ่ทันเพิ่นวิดสระผู้เดียวจับผู้เดียวได้โลกว่าวัน
สิบกว่าโลนะ
ประมาณสิบกว่าโลโอ
อืม้
ยเสียดายเด้อ มาบ่ทันพี่น้อง เนี่ยขาวจั๊วเป็นตะหวานแท้
หวานแหละ
นอนฟังเสียงสนุกเว่าวครับเมื่อคืนนี่ อู้ขึ้นอีกแล้วเพิ่นปล่อยสามอันแล้ว เห็นบ่เนาะกล้องผม เดี๋ยวผมเอากล้องโทรศัพท์ส่องให้เบิ่งครับ คุณพี่น้องสนุกเว่าวครับ ยินเสียงดื้อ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 อยู่เบิดคืนนี่ครับ เห็นบ่ครับน้อยๆครับ ตอนนี้มีอยู่สามตัวครับ สีเขียวเพิ่นปล่อยขึ้นมาใหม่อาจารย์เพิ่งปล่อยขึ้นมาใหม่สีเขียว นอนฟังเมื่อคืนนี่โอ้ม่วน นะครับบ้านพี่สาร ประมาณนี้ พร้อมแล้วบ่ ไปครับพร้อมเสิร์ฟครับ ไปห้วนๆเลย
ผู้เฒ่ากินหัวเด็กน้อยกินหาง โอ้โห ดอกมะม่วง
เอาดอกม่วงก็
ดอกมะม่วงรวยให้เจ้าเพียบเลย เอาเจ้าคือบอกเอากระติบเข้ามา
ตาเพี่ย ครับมากินของกันครับพี่น้อง
เอฟ ซี ฝากมาให้บ่
เอฟ ซี ฝากมาให้
อุ้ยปลากระป๋องอย่างนี้ว่ะ ปลาล้าปลากระป๋อง
ปลาหนึ่งครับแล้วก็ต้มไก่
อู้ ทำไมจะกล้ากิน
นี่กุ้งเหลือแต่เมื่อคืนครับ
บ่กล้ากินเว้ยดีโพดว่ะ
ฮะพ่อดีโพดบ่
อ๋อดีโพด
แล้วไปถามคุณตาคุณยายมันกินข้าวหรือเปล่า
เก็บไว้ที่ระลึก
นะครับพี่น้องกินข้าวเหมือนกันครับ
อยากกินเค็มก็ไปเอาอีก
คุณตาคุณยายกินแล้วว่าท่าน
กินแล้วจังได
ว่ากินเพิ่นว่ากินแล้วไหม ว่าเหมือนกันเพิ่นว่ากินแล้ว
อู้ หนังบุกเลยปลาร้าปลากระป๋อง
เขาว่า ปลาร้าของตั๊กแตนชลดา
ติ
ครับบองแตน
ดองแตนอ๋อ
ปลาร้าบองแตนคนที่ไม่ใช่แฟน ทำแทนไม่ได้
แตนเนี่ย
เออ คน
คนที่ไม่เข้าแคน
ลมหนาวมากพี่น้องลมหนาวลมบีวีอยู่ครับเสียงสนุกเว้ายังดื้อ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 อยู่ข้างบน กล่องที่อยู่ไกลเลยเนาะเอาเข้ามาอีกบ่อาจารย์
มัน ข้าวเหนียวแบบนี้ปั่นบ่ได้ใช้ช้อนอย่างเดียว อืม
ฮะ
แซ่บของเพิ่นเด้อล่ะ
แจ่วปลาแดกนะ
อืม เจ้าบ่ได้กินดอก
เอ้ เขาก็เป็นตะเหนียวแท้
เหนียวแหล้ว จะบอกเขาบ่ได้มาเนาะ มาเด้อกินข้าว
มาเลยครับพี่น้องข้าวเช้าครับ ผมไกลบ้าน
ดีกว่าน้ำล้างถ้วยบ่
เว้ย เขาท่าก็เขาท่าอยู่
กินให้หมดเด้อเจ้า อืมมาทำไมนะ
ฝูงบินต่ำบ่
อืม อืม เรียก
มันได้กินปลาแดกเนี่ย
ปลาตัวหนึ่งก็ยังมาอยู่อืม หาอะไรมา อ่านี่ตัว
เอาไหม ตามคำเรียกร้องด้วย
นมคำลองได้เหนียวจนปานนี้ ติดทนมือคนแล้ว
จัดตามคำเรียกร้องด้วยเอาพี่น้องครับ หลายคนถามหากินฮอดคำข้าวใหญ่แต่เนาะเจ้าของตำนานคำข้าวใหญ่ครับนี่
อืม <laughs> คำเขาใหญ่ยัง
ข้าวเหนียวโพดเนาะ
ข้าวเหนียวจริงๆสมกับข้าวเหนียว
ลมแห้งครับพี่น้องขออภัยหลายๆ
แจ่ว
โอ้มันจ้ำแจ่วระบาดนี่คน เอา หายไปในพริบตา โอ้เสียงสนุวาวไหม ได้บรรยากาศถึง
ครับ อืม โอ้ย ไอ้กินคำเขาใหญ่กับติ๊บเขาน้อยตอนนี้สามคำผมไม่ตัด
เอาอย่าคำด้วย
ข้าวเหนียว <laughs> ข้าวเหนียวจริง โอ้ อืมแต่ว่าแดกแซ่บ
แดกแซ่บเนาะ เอาละครับพี่น้องผม ตั้งท่าแล้วครับซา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 บู๊ยมันตุยแก้วกูนะ กูนะ เอา ข่อยปิดเขาไป เอาไปกดใต้รูปหันกล่องมาทางข่อยเสือ ไม่เห็น
เอาอิ่มเลย
เอาไหมเด้อขออีกคำหนึ่งนะ ขออีกคำหนึ่งขออีกคำหนึ่งขออีกคำหนึ่ง
นะ
อ้าวพี่น้องมาเนี่ย ไม่ได้เห็นโดนสมความคิดฮอดขับรถมาหาสองร้อยกว่ากิโลครับจากบ้านมาบ้านอีสาน
มาเด้อพี่น้องเด้อ กินไปตามคำแล้วถ่ายเพียงว่าถ่ายบ่ติดโอ้
ใต้บ่ติดนึงว่ะ
ดีหมดกระติบข้าว แย่
เอา ตามคำเรียกร้องของพี่น้องครับ
นี่ มันเหนียวเถอะวะ
จำแจ้วแล้วผมตุ้ยแจ้วแล้ววันนี้พี่น้อง เบ้อ
โอ้ แจ่วตั๊กแตนก็แซ่บโอ้ข้าวเหนียวข้าวเหนียวต้มจากข้าวเหนียวจริงๆนะ
อ่ะ กูนะเบ้อ
อืม
ภาษาเลยพอ
เอา
เอาเบิ่งดูพี่น้องกูนะ
มา แซ่บครับ
เป็นยังไงนะ
ข้าวเหนียว อืม
สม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 มาไก่อยู่สมมาหาไก่อยู่ ได้กินฮอด กูนะ คอตรงใหญ่นะพี่น้อง กินข้าวครับ
ลมจนบัด
อ่ะ
มือ
ลมหนาว วีบีพี่น้อง
เอาสามากินข้างนอก อืมอืมเอาช้อนตัก
เออ เออ ครับผมตัวเลยครับ
เริ่มรำคาญแมงวันแล้วเด้อ
เอาปลายังไม่ทันแตะอยู่ เอาดู
ใช่
ปลาคอ คอธรรมชาตินี่ยังไง
กินก็ไอ้แม่แจ่วบองพอดีเลย
เออ
อืม หั่นใส่แจ่วบอง
เดี๋ยวน้ำจิ้มน้ำจิ้มกุ้งเพื่อนเนาะ
อืม
ครับครับพี่น้อง คอ ปลาธรรมชาติครับอู้ยอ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 ย
เป็นไง
แบบตัว
อ๋อ
เหมือนหวานไหมปลาไหม
อืมอืมหวานดิ
ปลาสดๆไหม
ผู้เฒ่าบ่ให้กินครับ
ไม่ยังกินไต
มึน มันมึน
ไตหน่อยนะ
อืม
ร้อยกินบ่บ่นี่เจ้าต้องร้อยกินแหละ
ลอยกินแล้วคอยหาซื้อกินเองแล้ว
<laughs> ผักมามาตะบาน ได้ผักมาฝาก กับมันแก้ว หมองเสียบอยู่นี่ได้อาจารย์ปลาคอจะฮู้จักบ่นี่
อืม
แก้มมันนี่
พูนประจองอยู่ข้างใน
นะ ปลาคอสดๆเลย
<laughs> อืมเป็นหลายซูมือบ่ได้
อืม โอ้สุดยอดแล้วมากินปลาแบบสดๆเลยครับมาครับพี่น้องมากิน ข้าวซ้อมกันครับ โอ้เสียงสนุกเว้าคือดังแท้เนี่ย
อืมจ้ะอืม
ได้กินแจ่วบองแล้ว
นะ แล้ว
ฮะ
ของแซ่บ
พอเลย
บ่ฮู้หรอก เอาหรือยังโอ้
อืมปล่อยมันหลุดบ่ยังหรอก
มันผ่านอยู่แล้ว <laughs> หยัง เข้าข้างหน้าหยัง
แซ่บเลยเหรอปลาสดๆไหมเนาะ
อืม
เนื้อหวานจ่วยเลยพี่น้อง
กินเลย
อยู่บ้านบ่มีดอกใส่นี่
แต่ว่า แต่ว่า มันตกตะกอนแล้วค่อยว่ามันเริ่มจางแล้ว
ต้มไก่นะ
อืม อืม ว่า
โอ้ดอกม่วง ของแซ่บบ่นี่
อืมของดีอยู่นี่
ของดีอยู่นี่โอ้ยคำเดียวแล้วนะ
โอ้คำเดียวสั่น
จิ้มนี่น้ำจิ้มนี่จิ้มน้ำจิ้มนี่
ต้องเอาตัวนี้ออกก่อน นั่นจะได้คำหนึ่ง
น่ะ
อืม ของแซ่บแบบนี้เอาอันนี้คอยยกให้เจ้า
โอ้โน้มีน้ำใจ แจ่วบองใส่
เอาใส่
โม น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มใส่
มาด
ว่าภาคกลาง โอ้
ดอกม่วงกะโลนพ่อดอกม่วง พุงปลาช่อนพี่น้องพุงปลาช่อน
ปลาช่อนใหญ่
มา เออ
อื อืม
บ่ได้กินข้าวนำกันโดนนี่
อืม อืม
บรรยากาศเก่าคิดฮอดบรรยากาศเก่าเลย
แซ่บ
กินข้าวท่ามกลางสายฝน เนาะยืนเสลียวปากกล้วยพี่น้อง กินข้าวท่ามกลางสายฝน อันนี้กินข้าวท่ามกลางดอกม่วง
อืม ว่าบ่มีรสข้าวเลยอ๋อ
เออ
จำเลย
ปลาช่อน
เจ้าคุณบ่กินตับวะ
มันยึดย้อนกลับเหรอเอ้าเก่งกันเลยเนาะอาจารย์ผ่านมาได้เนาะ
อืม ลอง ลองอะไรอ่ะ
อ่า
คนจากรุ่นรุ่นมาจากอิสราเอลได้ตั้งตัวได้นี่
ถ้าเราหดอีหลีเลยเนาะ
คนเหนือคน
ก็อยู่ได้เงินเขานี่โอ้ย ฝนตกๆเนาะแม่นแต่ช่วงนี้เนาะหนาวๆ
อืม
เขาบอกไปตัดกล้วยมันเอ้ย
ตัดงอกๆมาแล้ว
ฝนตกทั้งมื้อยามสิกินข้าวฝนตกได้กินข้าวใต้ใบห่มใต้ห่มใบตองกล้วยพี่น้อง
อืม นั่งก็นั่งบ่ได้เปียก
หนาวๆ ทรมาน
เจ้าน้ำใส่กันเลย
หึ
ตอนแรกคือบอกพอดีวะพอเย็นลงมาก็ บอกพอดี
จางบ่
อืม
พอดีแล้ว
เอาเป็นแบบธรรมชาติต้น พืชเรียบๆหญ้าหลายๆ อ๋อดอกม่วง เอาอยู่บ่ต้มไก่
นะพอแล้วพอแล้ว เขาเยี่ยมผมจะได้เดินทางต่อลงไปชลบุรีครับ พยายามอ้ายยามไส้
ให้เจ้าไปซื้อเวฟ
ฮะ
ให้เจ้าไปซื้อเวฟก่อนถ้ามันขาดเขาจะเขาจะได้เข้าตาก
เข้าไปใส่
เอาไปหาทำธุรกิจ
ธุรกิจหยังธุรกิจมืดบ่
อือฮึธุรกิจหมด
<laughs>
ตัวแซ่บมันได้ออฟ
หัวมันเหรอ
อืมเอาไปกินนะ
แซ่บจังเนาะ บ่ได้ บ่ได้ยินเนาะบ่ได้ยินเสียงกลโดนโดน
โอ้ลง
เมื่อคืนเป็นจั่งใด
ลงสีทำงาน
<laughs> เสียงที่คุ้นเคยบ่เหมือนเดิมบ่คือ
อืม หนักกว่าเก่าเลย
หนักกว่าเก่าอีก <laughs> เมาเด้เมื่อคืนเมื่อคืน
<coughs> นอนนอนห้องเดียวกันดีนะมีกำแพงกั้นหน่อยนึงโอ้
เมื่อคืนได้ที่ไปพี่น้อง
ลอง ลองสี จัดการขนาดเลยเมื่อคืนนี้
ได้ที่ไปนิดนึงครับ
อืมโอ้คือเมาเร็วเถอะวะ
จน
ปกติคือบ่เห็นเมาเร็วปานนี้
จนพอแล้วเนาะ พอเด้อผมพอเด้อ มาบ่ทันช่วงจับแมงดาเนาะ
อืม
แม่นบ่ เมื่อคืนมันลมแรงครับตอนแรกว่าสิพากันไปอยู่ครับจับแมงดา แต่ว่ามา เมื่อคืนนี้ลมแรงครับ
เอฟซีบางคนก็ได้เห็นอยู่
เห็นในเฟซเจ้านะ
อืม
อืม
อ้ายทำให้ดูอยู่ ว่าคนเอามัน น้ำปลาใส่น้ำ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาลืม ยังไม่ได้ใส่รสไว้
ปลาดองแมงดา
น้ำลายไป หมดเลย อืม
ครับ เฮ็ดงานอิหยังซุมื้อนี้
กินแล้วก็นอน
โอ้สำบายแท้ แล้วก็นอนพะนะ
อืม
มีว่างจักตำแหน่งบ่ตำแหน่งนี้
อืม สรรหาอยู่
<laughs> รับตำแหน่งผู้ช่วยบ่กินแล้วก็นอนนี่
เอาไปเอาสิเฮ็ดหยัง
เออ
ไปเขาก็เข้าไปเบิ่งหนัง นอน นั่งเล่น
อืม
มีอะไรส่งก็ก็แก๊กๆข่อยก็ส่งสำคัญ
อืม
ก็ว่าให้ ผู้ช่วยมันสิเอาสว่านมาให้เบิ่งคือบ่เห็นลงมา อืม เขากินหลายกว่าหมู่
แซ่บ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 
ให้บอกกินหลายๆ ปลาสดมันแซ่บอยู่แล้ว
อืม
มันปลา ปลาสดปลาธรรมชาติ
เนื้อหวานจ้วยเลย
ได้กินตลอดแล้ว นั่นก็ไปใส่เบ็ด หว่านแห
เนี่ย
ช่วงนี้ก็หว่านแหล่ะสูบ สูบสระสูบบ่อ อยากกินนะโอ้ย รุ่นนี้ก็ ก็เดี๋ยวก็ได้กิน เราไปซื้อเขา
อืม
ปลามันหลาย ปลาหลายราคาลง ปลาน้อยราคาแพง
ยังปลาร้าครับ
ปลามันหาได้ง่ายดิ
กระทึกนี่บ่
อืม
อืม
มาเบิ่งถ่ายทำบ่ทันเด้อ ยามลงขี้โคลน
เนาะ
หมูลงโคลน
ขับรถมาบ่ทันเนาะ
เอาแตะรูปมันแหละไปลงเอา
มีบ่ มีหน่อยน่ะ
<laughs> ไปกับถ่ายตอนนั้นแล้วครับ บ่ได้ถ่ายวิดีโอบ่มีบ่มีคนถ่ายครับ จับอยู่ผู้เดียว <laughs>
เราสิมาใหม่อยู่ ช่วงนี้ไม่น่าน่าสนใจมั้ย โอ้ฮ้อนหรือเปล่า บ่ไกลปานใดเนาะขับรถมา
หือ
สองร้อยเจ็ดสิบ กิโล จากบ้านผมมา
อืมคนไหนผม หนานี่ก็มีนี่แหล้วสูบ สูบสระลงแหใส่เบ็ดจับเขียด
อืม นั่นเราจัน
อ่า
ถอยเราได้บ่เนี่ย
ถอยกับถอยเขาอิ่มแล้วกินไปอันนั้นมันมันชูชกเลย
แซ่บครับพี่น้อง
กินยังคิดแต่เอาไว้มันของตอนเอาไว้ทำไม
ต้มไก่ก็แซ่บ หนึ่งปลาก็แซ่บ แซ่บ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  ไอ้บ่เขา
อืม
ปิดของเขาตัวคนนี้มันญาติเมียเจ้าเด้อ
โอ้ เรายังบ่มีเนาะ
เอาเด้อ
อืม บ่ได้สิญาติญาติ <laughs>
แซ่บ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  ข้าวกินน้ำเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
เรียบร้อยแล้วครับ
บ่เฒ่าบ่ได้กินข้าวโฮมกันโดน
ธรรมชาติ บ้าน
แซ่บแซ่บแซ่บครับ
เรา เมืองโคราชแหละ
อากาศดีมันเสียงวาวยังดื้อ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 อยู่
บรรยากาศดี
ลมแรงจักหน่อยครับบ่รู้บ่รู้ว่า เสียงในกล้องนี่เป็นจั่งใดเนาะ
น่าจะได้ยินอยู่แล้วเสียงฉันว
วิธีคนสิจ่อย กินอิ่มแล้วมันเมียบเมียบปุ้งบ่ อาจารย์
อืม
โอ้
นะครับ
ใกล้สิออกเดินทางแล้วพี่น้องผมก็สิลงไปชลบุรีต่อครับไปหาลูกอยู่ชลบุรีเนาะครับเนาะ วันนี้แวะมาเล่นกับพี่สาร เอฟ ซี ก็ถามหาหลายคิดฮอดพี่สาร
เหมือนเดิม
สิได้ มายามเลาเรื่อยอยู่ครับบ่ซั้นก็ขึ้นไปหาผมไปเล่นนำผมอยู่ทางพู้น
แต่ตัดอ้อย
ตัดอ้อยช่วยปลูกอ้อยช่วยบ่ช่วงนี้ <laughs> ก็ โดนๆได้มาพ้อกันเนาะ
อืม
อ้ายรักน้องรัก
อืม
ติดต่อกันเรื่อยๆอยู่พี่น้องก็มีโอกาสคงสิได้มาอีกล่ะพี่น้องมาเล่นนำเพิ่น
ไม่ได้ไกลกันดอกเดี๋ยวนี้
มื้อขับรถขับลามาก็บ่ บ่โดนปานใดครับ
สักหน่อยก็รถไฟความเร็วสูงไปฮอดแล้วโอ้สบาย โคราชหนองคายไปวิ่งแค่สองชั่วโมง
เออ สายแล้วบัดนี้สายๆแล้วผมก็สิเดินทางต่อ
ค่อยๆไป
มีไปนำไปบ่ไปหาผู้สาวทางชลบุรีบ่มีบ่
บ่
บ่มีติ
บ่ไปดอก ข้อยย้านโควิด ข้อยย้านบ่หวิด
โอเคครับพี่น้อง ลาไปส่ำนี้นะครับ
สวัสดีคร
พ้อกันใหัม่คลิปหน้าโชคดีสวัสดีครับ
บ อืม
<laughs>
มีการมีการเริ่มเชิง